วันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเรามีแต่เรื่องดีๆนะ
ใช่ค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของพี่อ้น ศรีพรรณนะคะแล้วก็นาตาลี เดวิสค่ะทั้งสองคนเนี่ยขอทำหน้าที่เป็นกูรูพาคุณผู้ชมทุกคนนะคะไปชิมแฮมเบอร์เกอร์และเคบับสุดแสนจะน่ารับประทานจากร้านกัปตันคอร์เนอร์ค่ะซึ่งร้านเนี่ยนะคุณไม่ได้ตั้งอยู่ในร้านที่มีห้องแอร์มีโต๊ะรับประทานอาหารหรูหราอะไรเลยแต่ร้านนี้เป็นรถเคลื่อนที่ซึ่งจะมาตั้งขายตามจุดต่างๆละแวกถนนรามอินทราซึ่งทั้งพี่อ้นแล้วก็คุณนาตาลีเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปแนะนำเมนูเด่นของร้านนั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์และเคบับซึ่งทั้งคู่การันตีนะคะว่ารสชาติอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้มาชิมมาอุดหนุนคุณคอร์เนอร์ชายชาวต่างชาติที่แม้ว่าขาทั้งสองข้างจะพิการนะคะต้องใส่ขาเทียมแต่ก็มุ่งมั่นทำมาหากินอย่างสุจริตโดยมีภรรยาคนไทยชื่อคุณบีคอยเป็นลูกมือให้นะคะซึ่งหลังจากที่พี่อ้นและคุณนาตาลีได้โพสต์คลิปลงไปในโซเชียลก็มีหลายคนแห่ตามไปอุดหนุนส่งกำลังใจให้สองสามีภรรยาสู้ชีวิตคู่นี้จำนวนมากนะคะเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าภายใต้สถานการณ์โควิดที่มันจะเลวร้ายสักแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะปรับตัวรู้จักที่จะใช้ชีวิตนะคะสิ่งดีๆยังรอคุณอยู่เสมอให้คิดแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ